ก็วันนี้มารีวิวนะครับ แล้วก็มาบอกสาเหตุ นะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าข้อเสียของ พัดลม HATARI สิบแปด นิ้วรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น รุ่นอะไรอะ เอช อี นะครับ ห้าหนึ่งแปด เอ็ม หนึ่ง นะครับ สำหรับใครที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ คือ คือข้อดีของมันคือเป็นแบบลูกปืนนะ เป็นพัดลมเป็นแบบลูกปืน นะครับ ใช้ capacitor อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับ ปกติทั่วไปถ้าเป็น boost นี่จะใช้ หนึ่งจุดแปด นะครับ พอเปลี่ยนมาเป็นลูกปืนความลื่นไหลดีกว่าก็ลดจาก หนึ่งจุดแปด มาเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ ส่วนข้อเสียของพัดลมเครื่องนี้นะครับ อาการส่วนมากที่ผมเจอมาซ่อมมาสองเครื่องแล้วเนี่ย ปัญหาคือจะอยู่ที่ตัวชุดเฟืองส่ายนะครับ ตัวชุดเฟืองส่าย วิธีการแก้ปัญหาตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวชุดเฟืองส่าย หรือนะครับ ชุดเฟืองส่ายที่เรา เจอปัญหากันสำหรับรุ่นนี้นะครับ คือ หนึ่ง เวลา เราดึงนะครับ ดึงไม่ให้มันดึงไม่ให้มันส่ายใช่ไหมฮะ เราดึงไม่ให้มันส่ายดึงตัวเนี้ย ดึงตัวเนี้ยไม่ให้มันส่ายอ่ะ มันจะได้ยินเสียงดังแก๊บ แก๊บ แก๊บ แก๊บไม่เงียบนะครับ สาเหตุที่เกิดเสียงดังแก๊บแก๊บคือระยะระหว่างนะครับ ระยะระหว่าง ตัวเนี้ย ตัวชุดเฟืองส่ายตัวเนี้ย นะครับ เฟืองส่ายตัวเนี้ย กับตรง ชุดตรง เกลียวแกนตรงเนี้ย นะครับ มันมันไม่มันไม่หลุดกันนะครับ มันไม่หลุดกันตอนที่เราดึงนะครับตอนที่เราดึงขึ้นนะครับ ดึงพอเราดึงขึ้นปุ๊บเนี่ยตัวเฟืองตัวนี้มันจะหลุดจากไอ้ตัวจุดตรงจุดนี้นะครับ แล้วทีนี้มาดูวิธีการแก้ไขนะครับแต่ไอ้ตัวเนี้ยปัญหาคือ ส่ายได้อย่างเดียว แต่กดล็อกไม่ได้นะครับ ส่ายได้อย่างเดียว แต่กดล็อกไม่ได้นะครับอ่าต้องเน้นย้ำหน่อยนะครับ วิธีแก้ปัญหานะครับ อ่าสำหรับส่ายได้อย่างเดียว แล้ว กดล็อกไม่ได้ วิธีที่หนึ่ง เปลี่ยนฝาใหม่นะครับ อ่าเปลี่ยนฝาใหม่ นะฮะ อ่าเปลี่ยนฝาใหม่ เอาเป็นฝา อ่าฝาแบบเหมือน สุ่มครอบนะครับ สุ่มครอบอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ เป็นสุ่ม สุ่มครอบนะครับ อ่าแนวลักษณะอย่างนี้นะครับ มีขายทางออนไลน์หรือว่าตามร้านขายอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนะครับ ราคาก็ไม่กี่บาทนะครับ วิธีที่สองถ้าไม่อยากจะเสียเงินซื้อใหม่นะครับ ใช้วิธีการดัดแปลง นะครับคลายน็อต คลายน็อตที่อยู่ในตัวเนี้ยหนึ่งตัวนะครับ เนี่ยคลายน็อตหนึ่งตัวเนี่ย เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหมเห็นน็อตตัวนี้ไหมเห็นน็อตเนี่ยเงาเงาเนี่ย คลายน็อตขึ้นมานะครับ แล้วก็ คลายมาได้ระยะประมาณหนึ่งนะครับ คลายมาได้ระยะประมาณนึงอันนี้ผมทำไว้เรียบร้อยแล้วผมทำ ตอนแรกผมทำไว้เรียบร้อยแล้วคลายมาให้ให้มันอยู่ได้ในระดับประมาณนี้ แล้วก็ยัดน็อต ยัดยัดน็อตแหวนเกลียวเข้าไปนะครับอ่ามันจะได้ระยะที่พอดีแล้วก็อัดแน่นน็อตตัวนี้เข้าไปนะครับ อ่าแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องมาตาบเกลียวใหม่นะครับอ่าโอเคนะฮะ เราก็มาเจาะรูใหม่เลยนะครับเจาะรูตรงนี้เลยปกติปกติมันก็จะใส่ ใส่ฝั่งฝั่งขวานี่สองอันนะครับเราก็จะมาเจาะฝั่งขวานี้นะครับเนี่ยเนี่ยที่มันทึบตรงนี้ที่เราเพราะเพราะว่ามันขยับเลื่อนขึ้นมาใช่ไหมเราก็เจาะตรงนี้ไป แล้วก็มาเจาะตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ อ่าเพื่อทำการยึดน็อตนะครับ เพื่อยึดน็อตให้มันคาบเกี่ยวก็พอนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลวมนะครับไม่ต้องกลัวมันจะหลวมยึดน็อตพอให้มันแบบใส่ใส่ขันน็อตเข้าไปได้แล้วก็กดน็อตทับเข้าไปตรงจุดนี้นะครับ นะฮะอันนี้คือวิธีการแก้ปัญหานะครับ สำหรับ พัดลม HATARI รุ่นนี้นะครับเผื่อใครเจอนะครับแนวลักษณะอย่างนี้นะครับผมเจอ <laughs> เจอมาหลายเครื่องนะอาการนี้เลยนะครับส่วนมากจะเป็นที่ตัวฝานะครับ ตัวฝาชุดเฟืองส่ายนะครับหรือตัวชุดเฟืองนะครับ อ่า นะครับก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับเผื่อใครจะนำไปดัดแปลงนะครับผมมันสายแปลงนะครับ <laughs> สายแปลงนะครับหรือจะเปลี่ยนก็ได้นะครับอ่าเปลี่ยนก็ได้นะครับเป็นแบบ อ่าที่ผมขึ้นภาพให้ดูนะครับ ครับผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ